<coughs> น้องก็อยู่ในสภาวะที่ สุขกายสบายใจดีแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันกับเพื่อน ที่คุ้นเคย กินอาหารพูดคุยกันบ้าง เดินเล่นนะคะ ด้วยความสบายใจ
ไป มาเร็ว มา
ของพี่ทั้งสองคนนี่ก็คืออยู่กับน้องตั้งแต่มาถึงวันแรกเลยใช่ไหมคะ ปรับตัวง่ายไหมคะช้างกับพี่อ่ะง่ายเลยใช่ไหม คือพื้นฐานช้างนิสัยดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มั่งหนาเมื่อ
มักไมยราบค่ะน้องชอบกินไมยราบ ต้นใหญ่ ทำไมน้องชอบจกชอบจับจิมินะคะ เป็นพฤติกรรมทางธรรมชาติของช้างค่ะ จริงๆจะสัมผัสกันในอวัยวะที่สำคัญที่จะมีของเหลวหรือกลิ่นออกมานะคะเขาจะจดจำกันจากกลิ่นค่ะ บางครั้งถ้าไม่จกอวัยวะก็จะมีดมที่ รูขมับนะคะที่จะเป็นส่วนที่จะมีน้ำมันไหลออกมา หรือบางครั้งก็จกปากกันเองนะคะ ให้ได้รับกลิ่นที่ชัดเจนนี่คือกลิ่นที่ฉันคุ้นเคยหรือบางครั้งเดินไปที่ต่างๆแล้วเจอมูลของช้างเชือกอื่นก็จะดม นักสำรวจแล้วค่ะ <laughs> พากันสำรวจ มีคนสงสัยในกระเป๋าพี่โอ๊ตมีอะไรขนมหรือเปล่า ไม่มีโทรศัพท์ค่ะ กระเป๋าโทรศัพท์ค่ะ กระเป๋าขนมต้องใหญ่กว่านี้ นี่ก็จะ เป็นแบบนี้นะคะถ้าอยู่ด้วยกัน ก็จะเล่นจะทักทายกัน อาจจะแยกไปกินบ้างนะคะแต่สุดท้ายก็กลับมาคุยมาทักทายมาเล่นกันแบบนี้เหมือนเดิม คงจะคิดถึงกันมากๆจริงๆนะคะ จับหางกันอีกแล้ว ช้างก็เป็นสัตว์สังคมนะคะเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มแต่ว่าช้างที่ถูกแยกกันเลี้ยงนะคะ อย่างน้อยก็มีเพื่อน อย่างน้อยเชือกถึง2เชือกนะคะให้ได้พูดคุย ปรับทุกข์กันไป ให้คลายความเหงานะคะ ถ้าช้างไม่มีช้างเป็นเพื่อนรักเขาก็จะมีควานนะคะ เป็นที่พึ่ง ควานนะคะกับช้างก็มีความสำคัญกันไม่ต่างจากช้างที่เป็นเพื่อนรักกันเลยนะคะคนที่จะรู้ใจช้าง คนที่จะเลี้ยงช้างได้ดีก็คือควานช้าง ต้องรู้ใจกันต้องไว้วางใจกันได้นะถึงจะอยู่ด้วยกันได้ ลำปางก็ร้อนนะคะตอนนี้ร้อนด้วยความที่มีไฟป่าค่ะเมื่อวานนี้ก็เกิดไฟป่าขึ้นมาเหมือนกันที่บริเวณใกล้ๆกับศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ก็จะทำให้อากาศค่อนข้างจะ ขุ่นมัวนิดนึงนะคะ อากาศไม่ค่อยปลอดโปร่ง หลังจากที่รอคอยกันมานานนะคะในที่สุดวันนี้ก็ได้มาเจอกันและก็จะ ได้เจอกันอีกเรื่อยๆนะคะแน่นอน อยากเจอน้องนะคะมาหาได้ในวันช้างไทยก็ จะมีการพาน้องไปอยู่ในบริเวณที่นักท่องเที่ยวจะได้เจอได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไงนะคะจะเกิดเรื่องราวอะไรเรามาโฟกัสกับปัจจุบันดีกว่านะคะปัจจุบันน้องมีความสุขน้องได้อยู่ดีกินดีนะคะมี แหล่งที่อยู่อาศัยที่อุดมสมบูรณ์มีผู้ดูแลที่ดีพอนะคะ เท่านี้ก็ดีที่สุดสำหรับ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าช้างแล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงแยกย้ายกันกินนะคะ อยากคุยกันนะคะแต่พอดีหิวค่ะ ท้องแฟบนิดนึงนะคะน้องแสนรู้ท้องแฟบไปนิดนึงนะคะมัวแต่คุยกับเพื่อนเลยยังไม่ได้กิน ตอนนี้ก็ต้อง แยกย้ายกันไปกินก่อน พี่ทูสบายดีค่ะเพียงแค่ว่าน้ำมันยังไม่ไหลเท่านั้นเองนะคะ หลายท่านอาจจะไม่คุ้นนะคะว่าควานเขา จะดูแลช้าง ได้ดีไหมนะคะแต่ ขอรับประกันเลยว่าควานช้างที่ ดูแลช้างที่นี่นะคะเป็นควานช้างที่ให้ความใส่ใจนะคะดูแลช้างได้ดีแน่นอน อย่างพี่เดียวนะคะหลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นพี่เดียวก็เคยเป็นควานที่ดูแลคุณยายอีลานมาก่อนนะคะ เป็นช้างชรา ที่นิสัยน่ารักเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็มาดูแลน้องพังยุ้ย ส่วนคุณยายอีลานก็จะมีคุณลุงควานอีกท่านหนึ่งดูแลอยู่นะคะ หาว ตกใจเสียงรถมอเตอร์ไซค์นะคะ น้องก็จะไวต่อความรู้สึก ไวต่อสิ่งรอบตัวมากๆ เดี๋ยวจะเดินกลับไปทางนี้ไหมคะ หรือว่าจะไปทางไหนกันต่อ เผื่อเดี๋ยวกลับไปกินน้ำแล้วก็อาจจะ แยก ประทับงวงกันด้วย เป็นการปลอบประโลมใจกันนะคะเมื่อสักครู่มีรถมอเตอร์ไซค์ มาใกล้ๆ อาจจะเห็นว่ามีเชือกติดที่เท้าน้องนะคะมีโซ่ เนื่องจากอย่างที่ทราบกันดีนะคะพื้นที่ที่น้องอยู่ติดกับถนนใหญ่ไฮเวย์ค่ะมีรถเล็กรถใหญ่ผ่านไปมาอย่างเร็วนะคะ การมีโซ่มีเชือกติด กับขาน้องไว้เป็นการ safe นะคะในเบื้องต้น เกิดน้องตื่นเตลิดไปนะคะเพียงแค่เมื่อสักครู่มีแค่มอเตอร์ไซค์นะคะ ขับมาใกล้ๆน้องก็ตื่นกลัวแล้วถ้าเกิดน้องตื่นตกใจจนเตลิดน้องจะวิ่งโดยไม่มีทิศทางนะคะ ถ้าไม่มีเชือกหรือโซ่ติดน้องไว้จะทำให้จับตัวน้องได้ยากมาก เกิดผลเสียตามมามากมายนะคะการติดเชือกไว้แบบ